หากว่าคุณกำลังขาดเราจะเป็นคนไปช่วยเขา Oh, oh, yeah, yeah. หากว่าคุณกำลังขาดเราจะเป็นคนไปช่วยเขา Oh, oh, yeah, yeah.
ยาม
วันนี้
เฮ้ยวันนี้จะพาพี่ไปหา เด็กๆหน่อย ทีนี้เลยแต่
ตังค์ไม่พอเลย
ไม่ครับเดี๋ยวละพันห้าก็ได้
พันห้าเหรอ
อืมพันห้า
พันห้ารวมห้องป่ะ
พันห้าก็กินพวกกิ้งก่าแยะ
อะไรเนี่ย
มาดิ เอาไม้กอล์ฟมาเลยเนี่ย
เออ
เด็กเจ็ดก็ได้จะพาไปหานักกอล์ฟสาวสวย
เฮ้ยไม่มีอะไรนะ
ไม่มีข่าว
เฮ้ย
ไม่มีใครเห็น เฮ้ยพุดดิ้งโอ้โหหอยจิกนี่นี่ หมาต่างชนชั้นเก็บในบ้างอ่ะ
เทพธิดาหมา
อ่า
ไอ้นี่มีนะตอนอีนี่เขาถึงฤดูอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ไอ้นี่ก็มานั่งเฝ้าอยู่
หรอ
แม่งมานั่งซอยลมเนี่ย อยู่อย่างเงี้ย
อะไรจอมอ๋อ
โอ้ยตายแล้วอย่า
อ๋อไอ้นี่จอมยุทธสะเดาลม
เออตอนยุทธดาวลม
ผมจะพาพี่ไปเจอ นักกอล์ฟสาว อ่า มานะเตรียมรถไปแล้ว เฮ้ยเอ้าคนรถบอกให้เอารถรอที่หมายไปไหน ไปไหนอะรถผมอะมานี่มานี่
โอ้โหคิวไม่ได้เลยอ่ะ
คิวไม่ได้
รายการนี้งงมาก
บอกรถมาจอดรอไปจอดซอยนู้น ไปที่เฮ้ยไม่มีใครรับหูรับตาแล้ว พี่ชอบเอาตรงๆแล้วเรามีภรรยาแล้วแต่หมายถึงโดยโดยถ้าแบบเด็กถ้าพี่ว่าเซ็กซี่น่ารักพี่ชอบอายุประมาณเราๆ เอาถูกใจกินอร่อยหุ่นกลม
โอ้โหพี่พูดอย่างนี้ไอ้มันมีปัญหาอะไรไงเนี่ยมันออกทีวีหรือเปล่าเนี่ย
เอาพูดเล่นพูดเล่นไปนะนะนะ
นี่นี่ทำนี่ทำ ทำฮะ
นะทำอะไร
ทำให้ดูเองหรือว่าทำให้เผยแพร่สาธารณะครับเนี่ย
ทำให้ อันนี้อยู่อยู่ในช่องแบบพวกเดียวกันจะดูกันเอง
เหรอพี่ขับรถให้พี่เจนานยังครับ เคยมีอะไรกันบนรถเปล่าพี่ เคยมีคดีอะไรในรถไหม
ไม่มี
เพราะเพราะว่าเพราะว่าดูจาก
ดูจากทรงบอร์ดมันเอ็นนะ
เออดูจากทรงเออ
เอ็นสุดด้วย
เออ
อ่าเดี๋ยวนะจอดจอดตรงกล้องไอ้ที่เสื้อสีขาวเนี่ย
ก็บ้านผมเหมือนเดิมอ่ะ
ก็บ้านมึงไง
โดยบ้าวนไปให้มันเปลืองพลังงานรถไฮบริดหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ไม่บิดไม่ต้องซื้อแพงบิดเองอันนี้บิดเองเอ
โอ้ไฮไม่บิดเหรอ เราบิดเองได้มาโอ้มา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 ยินดีเลยยินดีเลย
อ มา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 แล้วหน้าหน้าดีใจมากอ่ะ
ดีใจนะ เออ
นึกว่าน้องอะไรนะ
น้องชาม
สรุปไอ้ชามนี่คือใครวะ
ชามนี่ไงที่เป็นพิธีกรช่องสามอะไรกันแบบว่าเอาแบบบันเทิงอะไรนั่นน่ะที่เป็นนางงามอ่ะที่แบบว่าเวลาเวลาเขา
อ๋อน้อง
backswing แล้วแบบโอ๊ยโอ๊ยติดหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าชอบน้องชาม
ก็ชอบเขาเป็นนางงามอ่ะพี่เขาสวย
จอยรู้ไหมจอยรู้
เขาก็ไม่รู้
ไม่ว่าหรอก
เขาก็ไม่รู้
จอยไม่รู้ จะรู้วันนี้แหละ
เสียวหลังเลย เฮ้ยบางทีอะไรที่มันออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออกบ้างนะ
ไม่ไม่ไม่เราเราเรามีการเซ็นเซอร์อยู่แล้ว ไอไอหมาพี่เนี่ยมันทรงมันแบบไอนี่มันน่ารักผมชอบเพราะว่าดูจากทรงมันนะ
เดี๋ยวนะนี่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 
นะ
ไอเนี้ย จริงๆมันเป็นตุ๊ด
โอ้ยหน้าเพลินมากนะหน้าเพลินมากเลยพี่พอแล้วมัน
อ๋อ พี่รู้ว่าได้บุญขนาดไหนเลยหมาเนี่ย
มัน จะได้บุญตรงเดี๋ยวโทษนะ
พี่รู้เนี่ยมันมันมันต้องคอยฤดู
มันบุญตรงไหน
ไม่มันคอยฤดูปีนึงจะมา
ชักหมามันไม่
<laughs> เฮ้ยได้บุญจริงๆมัน มันจะเอาขาหน้ามาลู่ๆอย่างนี้
แม่ เอ้ไม่ได้ไม่พี่อาบกลับบ้านที่หมาเนี่ย ตอนอยู่
นายขากระตุกให้หน่อย
เอ้าคุณนาย
มาแล้ว
นายฝรั่งมา
อ้า เรียกนายฝรั่ง
สวัสดีครับ
เอานายฝรั่งสวัสดีครับ
นายฝรั่งนายฝรั่งมาแล้ว
ครับ ที่ไปหัวหินน่ะที่นั่งอยู่กับปิ่นน่ะ
คุณจะเล่า
เฮ้ย ไอ้เจมันทำงี้ก็ไม่ถูกเอาไปเข้าข้างน้องอีก
จะเล่าความแตกร้าวของคุณเลยนะนะ
ไอ้เจมันทำงี้ก็ไม่ถูกปิ้นอ่าไปใส่อารมณ์ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็หันมาพี่เขาเพื่อนพี่นะ
ดูดิว่าพ่อรักลูกขนาดไหนผมไม่ไม่ได้ซื้อให้ลูกหรอก มันจะขับเอง เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอแวะนี้นิดเดียว โอ้โหรูปจอยรูปนี้มันบ่งบอกอะไรพี่มั่งเนี่ย รูปนี้ไม่รูปนี้มีความหมายอ่ะของปิ่นนี่ไงป่ะถ่ายทำการกุศลมีนู้นนิดหน่อยเปิดเห็นแก้ม
ของน้อง เฮ้ย
มีหมดเลยเออแล้ว
เฮ้ย ให้ถ่ายได้ไงอย่างนั้นน่ะ
แล้วมันมีไอเฮียคนนึง
ใคร
มันประมูลแปดหมื่น
บ้า
เออ